ทุกคนข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดใน 3 โลกนี่นี่อยู่สระว่ายน้ำของ Loft Residence ทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะไปกินในห้องทุกคนดูสิเราตื่นเต้นมากกับโรงแรมหรู แล้วก็อาหารแซ่บไม่ต้องบินไปถึงสิงคโปร์ข้าวมันไก่เจ้านี้อร่อยจริงดูสิดีแบรนด์อ่ะดูชัดๆโกอา อันนี้อร่อยกรี๊ดอร่อยจริงไม่ได้เวอร์นะฮะเดี๋ยวฉันจะแบบพิสูจน์ให้ดูนะฮะอันนี้โรงแรมจะมีแบบโอ้ย in this house we are เป็นครอบครัวรักกันอย่างงู้นอย่างนี้หัวเราะให้เยอะเคารพกัน แล้วก็ใช้คำพูดเพราะให้อภัยกัน แล้วก็รักษาคำพูดแล้วก็จงมีเขาเรียกว่าอะไรนะ รู้จักบุญคุณคนเห็นไหมหันเรามาที่นี่เราได้เจออะไรดีๆเยอะก็ถือว่าเป็นบุญคุณไหมมิตรไมตรีกัลยาณมิตรทุกคนนี่ค่ะข้างหลังจะเป็นสวนมะม่วงอกล่องทุกคนโรงแรมหรูอุ้ยดูสิเราเปิดยั่วเอาไว้เพราะว่ามีอ่างน้ำจากุชชี่ทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวมันไก่ไปแล้วก็ดู จากุชชี่เต้นระบำไปทุกคนนี่ค่ะ โอ้ยดูสิทุกคนโรแมนติกเปิดน้ำได้ทุกคนเปิดน้ำแล้วก็มีไฟหลายระดับทุกคนนี่มีระดับบนนะฮะแล้วก็ห้องน้ำแบบรถอลังการมากนอนเปิดน้ำให้น้ำไหลหรือจะเป็น shower เปิดเป็นฝักบัวก็ได้มีน้ำร้อนน้ำเย็น ขอบอกเลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราเจอแบบโรงแรมหรูอลังการจริงๆนะ แบบ12 ดาวไปเลยบริการเลิศมากทุกคนเราให้ดูห้องก่อนให้ดูอีกรอบก่อนจะกินข้าวมันไก่อันนี้ค่ะมีไฟเห็นไหมฮะอุ้ยโรแมนติกทุกคนดูเตียงนอนนี่คือร่องรอยของการนอนแห่งความสุขที่สำคัญทุกคนทีวีจอบุงจอแบนแล้วก็แอร์แบบว่าเปิดปั๊บเย็นอย่างกับเซเว่นเลยฮะเหมือนเข้าเซเว่นเลยนะพอเปิดปั๊บเย็นปุ๊บเหมือนกับอยู่ในเซเว่นเลยทุกคนดูสิโรแมนติกไหมบรรยากาศแบบเลิศมากแล้วก็ที่สำคัญมีโคมไฟด้วยนะทุกคนนี่ฮะ โคมไฟเนี่ยฮะ สามารถเปิดโคมไฟซ้ายขวานะฮะแล้วก็ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวมีแน่นอนนะฮะตู้ cupboard แล้วก็นี่ฮะเลิศมากทุกคนเราตื่นเต้นกับมันมากและที่สำคัญอันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ล้ำค่ามากอันนี้สำหรับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะฮะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราปิดก่อน เดี๋ยวเรารับประทานข้าวมันไก่ละทุกคนอ่ะดูสินี่ยังไม่เปิดน้ำนะทุกคนจ๋า เลิศมากทุกคนเราตื่นเต้นกับมันมาก เราปิดก่อนนี่ฮะฝักบัวดึงขึ้นได้สำหรับยืนอาบนั่งอาบนอนอาบหรืออาบคู่อาบเดี่ยวได้หมดเลยทุกคนจ๋า อุ้ยทุกคนข้าวมันไก่ร้านนี้ดังมากเดี๋ยวฮะอู้ตายห่อฟอยล์ด้วยครั้งแรกในชีวิตที่พิถีพิถันขนาดนี้ดูน้ำจิ้มสิน่าทานไหมน้ำซุปทุกคนเราสั่งเป็น take away นะนั่งกินที่ร้านได้ร้านอยู่เยื้องๆเดินไปไม่ไกลเยื้องอยู่คนละอยู่ฝั่งเดียวกับบขสก็คือเยื้องกับ Loft ที่นี่ Loft Residence เดินไปหน่อยหนึ่งประมาณ 100-200 เมตรนะฮะข้ามไปฝั่งนู้นทุกคนก็จะเจอข้าวมันไก่โกอาดังมากอุ้ยตายแล้วนุ่มมากเลยอ่ะอ้ายตายแล้วจับแล้วนุ่มอ่ะทุกคนตอนแรกนึกว่าเขาจะลืมช้อนพิถีพิถันมากมีช้อนให้พร้อมเลยน้ำซุปดูสิใสสะอาด น่าทานเดี๋ยวจะกินแล้วนะทุกคนจ๋าไม่ไหวแล้วนะฮะนี่ฮะกินตรงนี้เลยฮะทุกคนบอกกันตรงๆเลยทุกคนนี่ฮะ แอร์เย็นมากทุกคนจ๋ามีความสุขมากมาสุพรรณแต่ละทีแบบว่าเราต้องบอกต่อสิ่งดีๆให้กันไปไหนเราก็ต้องนำสิ่งดีๆมานำช่องของเรานะทุกคนเดี๋ยวเทน้ำจิ้มก่อน อ่ะทุกคนเราเทน้ำจิ้มแล้วนะกัดตูดง่ายๆแบบนี้อย่าว่ากันนะฮะอุ้ยดูสิทุกคน กัดตูดเลยฮะทุกคนจ๋า กัดตูดในส่วนพลาสติกที่จงกัดไปอย่ากลืนไปนะฮะมันจะเข้ากระเพาะนี่วางไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยเป็นที่เป็นทางนะฮะทุกคนง่ายๆฮะ อุ้ยน่ารักมากแล้วก็พนักงานก็น่ารักนะฮะดูแบบกันเองมากเลยไม่หยิ่งฮะอันนี้เป็นถือว่าเป็นบริการเราไปกินร้านไหนถ้าพนักงานหยิ่งไปโรงแรมไหนพนักงานหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกได้ว่ามันไม่น่ารักไงมันไม่เป็นมิตรแต่ที่นี่เป็นมิตรมากคนสุพรรณน่ารักมากฉะนั้นเนี่ย มันก็มีนะที่เจอบอกตรงๆมันก็มีบ้างแต่น้อยเราก็อย่าไปเอามาลงมาถ่ายลงในช่องของเราไงช่องของเราจะต้องมีแต่คนดีๆมิตรภาพบริการดีนึกออกไหมฮะทุกคน ตายแล้วน่ากินจังเลยเอาแต่เมาทุกคนเดี๋ยวขอกินก่อนนะ ดูสิเนี่ย นะขอป้อน อร่อยมาก กลมกล่อม ไม่เค็มฮะ เข้มข้นแบบไม่เค็มอร่อยแซ่บกำลังดีเลยทุกคน อร่อยมากและตามด้วยชานะชานมทุกคน ชานมชาพีชของคุโมะชูฮะที่อยู่ตรงร้านจะอยู่ตรงตั้งแถว หอคอยบรรหารนะฮะ อร่อยมากอยู่ด้านข้างถนนศรีมาลาอร่อยมากชาเขาแล้วก็ขนมเขาไส้สังขยาก็อร่อยไส้ช็อกโกแลตก็อร่อยแต่ที่แน่ๆคือเรากินนี้ก่อน อันนี้อร่อยมากขอบอก อร่อยมาก ทุกคน ทุกคนอร่อยมากน้ำซุปก็แบบมีความเป็นผักกาดดองมะนาวดองอร่อยมากร้อนอุ่นๆเลย สุดยอดฮะ ฉะนั้นใครจะกินข้าวมันไก่วันหลังนะฮะไม่ต้องไปไกลกินถึงที่ไหน <coughs> บินไปไกลถึงไหนนะฮะ บินมาที่สุพรรณเลยฮะทุกคน ขับรถมา ได้เลยฮะบขส.ใครนั่งบขส.รถตู้ก็มีแล้วฮะเดี๋ยวนี้นะถึงบขส.เดินนิดเดียวฮะตรงข้ามก็จะเป็น Loft Residence เยื้องๆก็โกอานี่แหละนะฮะ อร่อยมาก กินอย่างนี้เลยฮะทุกคนอร่อยแท้จริง โอ้น้ำซุปวิเศษมาก น้ำจิ้มก็ไก่ข้าวมันไก่เนี่ยนี่ข้าวร่วนนะฮะไม่แฉะด้วยอร่อย แล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบใดๆไม่มีกลิ่นคาวแบบน้ำจิ้มก็รสเด็ด คือมันมีความเป็นพอดีอะทุกคนเข้าใจคำว่าพอดีไหมอร่อยที่สุดในโลกพอดีพอดีอะฮะ ของแท้มากเลยทุกคน ข้าวมันไก่สุพรรณโกอาคือบางทีเราไปเจออย่างข้าว เหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ บางที่ของปลอมมากคือไปเอาเขาความเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่จริงๆมันจะต้องข้าวเหนียวเคี่ยวงูนุ่มนะฮะ คลายตัวแล้วก็ยังนุ่มเย็นก็ยังนุ่ม3วันก็ยังนุ่มนะฮะแต่บางเจ้าเนี่ยข้าวเหนียวเขาเอาแบบข้าวเหนียวแข็งๆนะพอเย็น หายร้อนแป๊บหนึ่งก็แข็งละ มันก็เลยไม่ติดใจแล้วก็มีหอมทอดกรอบโรย นะฮะให้กับข้าวเหนียวถ้าเกิดเจ้าไหนไม่มีแสดงว่าของปลอมละแล้วก็ที่สำคัญคือไก่ต้องนุ่มก็แช่นมนะฮะคือที่หาดใหญ่แม้แต่ตอนนี้ขนาดหอมทอดเนี่ยเขายังมีผสมแป้งเลยของปลอม ฉันต้องดูดีๆนะฮะยิ่งถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าเราเห็นข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่บางทีเราต้องดูนะเช็คอันนี้ไม่กล้ากินเลยเคยซื้อทดสอบข้าวเหนียว10 บาท กับหอมทอดมาเนี่ยของปลอมชัดๆหอมก็กินไม่ได้เลยหอมก็แบบแข็งมาก เขาไม่ได้หอมแดงไงหาดใหญ่ก็ใช้หอมแดงถ้าหอมแดงแพงก็ใช้หอมขาวหอมมาลีทุกคน อย่างนี้เรากินข้าวมันไก่เราจะรู้เลยนะว่าเจ้าไหนอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงค่ะทุกคน นะฮะ ของจริงของปลอมมันต้องดูที่คุณภาพนะฮะ นี่ขายดีมาก อร่อยมาก ทุกคน ป้อน อันนี้คือมันข้าวมันไก่แท้ๆเลย ทุกอย่าง perfect สดใหม่ อร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวใดๆให้ มีตับด้วยทุกคน งั้นฝากช่องนี้ด้วยนะฮะทุกคนจ๋า อร่อยมาก อร่อย แต่น้ำจิ้มน้อยไปหน่อยเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่า น้ำจิ้มอร่อยแบบนี้ จะต้องเพิ่มนิดนึง แซ่บมาก พอดีข้าวมันเยอะไงอย่างอื่นมันเยอะหมด น้ำจิ้มมันพอดีแต่เราชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไร พออร่อยปั๊บก็จะโลภมากเรื่องน้ำจิ้ม <laughs> อืม